มาดูอาการคันเร่งลอยของ ดีแม็ก นะครับ มันลอยยังไงนะครับ ดีแม็ก นะครับ อันนี้ ดีแม็ก นะครับ อันนี้ก็ค้างกันนะครับ อ่า เนี่ยครับ ผมกดปล่อย ผมปล่อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังลงช้าอยู่นะครับ กดปล่อย กดปล่อยนะครับ ผมกดปล่อยอย่างไวเลยนะครับ กดปล่อย ยังค้างอยู่ เดี๋ยวมาลองแก้ดูนะครับ มาครับ แก้รอยให้แล้วนะครับ เพิ่งรู้ว่า โอ้ย กล้องมัว เพิ่งรู้ว่า ดีแม็ก เขาลอยกับเขาเป็นเหมือนกันนะครับ อ่า อ่า ไม่ลอยแล้วครับ กดปล่อยนะครับ เนี่ย ปึ้มปึ้มเลยนะครับ นะครับ ลงไว เบิ้ลกระชับ โอเค ดูมันตัด โอเค เดี๋ยวไปลองวิ่งดู